เกมอื่นอาวุธคอสูงสูงเท่ากับโหดเกมนี้หุ่นคอสูงเราไม่ทำกันใช่คอสูงเท่ากับขยะขนาดแท้เลยมั้ย เนี่ยทำไมนาทีฟกระจอกกันแกรู้ไหมนาทีฟคืออะไรนาทีฟคือหุ่น prototype ของนิว มันเป็นแค่ prototype ของนิวเว้ยจะให้มันเก่งได้ยังไง
開始。
หนึ่งนัดไม่โดนเซ็งเว้ย
中継地点の敵が制圧。
อย่ามาอยู่กันแถวนี้มึงเห็นไหมน่ะไอ้นั่นน่ะแม่
いるみたい。注意した方がいいね。中継地点。
ไม่เข็ดยังจะสโคปต่อ
中継地点。
กูยิงมึงขนาดนี้มึงควรย้ายตำแหน่งกันละ โอ้ยหุ่นแดงติดแกตลิงมางานงอกละ เอาลำอีกลำ นั่นแหละลำ เซต้ากากรอบเนี้ยเซต้าทีมพี่อะนะเบอร์6อะดาบเปิดก่อนเสือกลำด้วย ดาบเปิดก่อนที่กูยังไม่ด่านะ เพราะเผื่อมึงชักอาวุธไม่ทัน แต่นี่คือ ดาบแล้วโอ้ต้องตามด้วยอะไรต้องลำครับ <laughs> อุตส่าห์กูทำตันให้ เองเซต้ากูเลี้ยงเสียกูสุดนี่โอ้โหแพ้อะไรไม่แพ้ แหม ฟันดิ เห็นไหมใช้ดาบเปิดก่อนแล้วมาหอก แล้วกูต้องมาทำตันให้มึงเนี่ย โหรอบนี้เซต้าอะไรประโยชน์เนี่ย
味方がやられたよ。まだまだ
สูงไป เล็งสูงเกินไป อะไรพี่ แม่ง โดเว่นถอยก่อน โอ้โหมาสองอย่างนี้ ต้องบินหนีศัตรูต้องมาซับเพื่อนอีกเนี่ยสุดยอดจริงชีวิตกูเนี่ย
モビルスーツがもう限界。そこは危ないよ。ほら、早く逃げて。後方部隊から
อมตะอยู่ใจเย็น
支援攻撃失敗だね。
ต้อนรับขับสู้จริงๆเว้ยต้องสู้ต้องซับ
味方が敵の
เอ้ย โอเค เพื่อนเก็บได้อยู่เพื่อนมาพอดีเมื่อกี้ หวังพึ่งเซต้าเบอร์6ไม่ได้เลยเต็มที่น่าจะเป็นเฮียคุ เฮียคุมันเล่นง่ายอะนะ โอเคเราตายอยู่ดี ไม่ได้ชอบครับ คือกูเล่นหุ่นตัวไหนก็ได้เว้ยว่าแต่มันมีประโยชน์กับทีมมันคือการเล่นเป็นทีมพี่เลือกหุ่นแต่ละตัวมาเพื่อใช้
出撃の場所と方法を選択してね。
สำหรับการสู้เป็นทีมเล่นเป็นทีมไม่ได้อยากจะเอาตัวไหนมาเล่นก็เล่นครับไม่ได้เล่นตามความชอบครับ
行ってらっしゃ
<laughs> ตัวนี้มันมีประโยชน์ในการตัด resist กับสกัดศัตรูได้ ถึงพี่จะไม่ค่อยใช้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าใช้มันไม่เป็น
味方から救援信号。
ไอ้เหี้ยคู่มึงจะลำทำไมอุตส่าห์กูเห็นมึงมีประโยชน์ตอนเริ่ม จู่ๆก็ลำทำซากอะไรวะ โอ้เอาแล้วเฮียคู่กู เนี่ยเห็นป่ะคุณนายแปดเล่มอยู่คนเดียวใช้ได้
敵の
<laughs>
入っていた。
ไม่งั้นแม่งก็ตันเพื่อนกันพอดีอ่ะ
ああ、モビルスーツがもう限界だよ。
เวลาคนรู้เรื่องมันจะใช้กันอย่างนั้น
中継地点を敵が制圧。
นั่นเฮียคู่กูแบบว่าแต้มนำแล้วกูลำแล้วกันอย่างนี้เหรอ ถามจริง เนี่ยอยากจะลำก็ลำตอนศัตรูมันอยู่คนเดียวนู่นมึงจะลำมึงก็ลำแม่งศัตรูอยู่ก็ตั้งเยอะมึงจะเสือกลำอีกเหรอ <laughs> เนี่ยพี่ลำให้ดูเลยมึงจะ ลำได้ไหมแต่มันอยู่คนเดียวแล้วมันสู้ไม่ได้อะซุปเปอร์มันสู้ได้ซะที่ไหนล่ะ โอเค
やられちゃった。
แล้วไซโคเฟรมมาจากไหนคือไม่รู้ประวัติของนาราทิพเลยเหรอนาราทีฟคือหุ่น prototype ของนิว Gundam ในการทดสอบ Psycho Frame ของนิว Gundam มี Psycho Frame ติดตั้งอยู่ที่ตรงส่วนของ cockpit mobile suit และส่วนของไหล่ mobile suit มันเป็นหุ่นทดสอบ Psycho Frame ของนิวอยู่แล้วการที่มันจะเอา Psycho Frame มาได้ถือไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็ในเนื้อเรื่องก็เห็นอยู่เพื่อนของพระเอกไงอีผู้หญิงอ่ะผู้หญิงผมดำนั่นน่ะเจ้าของบริษัทเลยมึง ผลิต Psycho Frame ก็มาจากบริษัทนั่นแหละ
今のところ
แบบว่านะมาถามพี่นี่แล้วแบบว่าพิมพ์นู่นพิมพ์นี่รู้เยอะนี่คือทำไมไม่เข้าวิกิพีเดียไปดูมันซะเลยวะ <laughs> ห้าได้ไหมเซต้ากูทำตันให้ตั้ง2 ที 3 ที <laughs> โดนเขาฟันสวนกลับมาด้วย เก็บเอา
味方が敵のモビルスーツを撃破。
รอ เห็นไหม <laughs> มีจังหวะอยู่ อ่ะตันให้อีกทีละยังจะลำอีกโอ้ยแต่ละคน คุณจะลำทำไมวะลงไป โคตรไร้ประโยชน์ มึงบอกพวกมึงเป็นแรง A บวกได้ยังไงแรงแต่แรง S ได้ยังไงอะ ชอบลำมึงแต้มนำแล้วลำดีกว่าแต้มนำแล้วมึงก็ฝังศัตรูให้จมดินสิวะไม่ใช่มาถ่วงเวลาตัวเองเล่น
作戦残り時間2分だよ。拠点の重要度が上昇したよ。
ไอ้ก่อนตำแหน่งไม่มีโว้ย เห็นไหมสกัดแดงได้ <laughs> มันไม่ยุ่งยากเลย ยังไม่เข็ดอีก
まだまだ戦闘に問題ないダメージだね。
ยังไม่เข็ดอีกแม่ง จริงๆนะเห็นเป็นหุ่นแดงกูเห็น Gabthley กูหนีแล้วมึง Gabthley สกัดแดงอยู่หมัดจะตายห่า
敵のモビルスーツを撃破。
แบบเห็นปุ๊บกูหนีเลยกูไม่บินใส่อย่างนั้นหรอก
味方が敵のモビルスーツを撃破。作戦残り時間1分。油断しないでね。味方が敵のモビルスーツを撃破。
ซุปเปอร์ไม่ได้ยิงเข่าสุดนี่หว่าเมื่อกี้ เอาทำตันให้แล้วเก็บเอา นี่ ไม่มีกูพวกมึงจะรอดไหมเนี่ยกูถามจริง ไอแดงตายแล้ว <laughs> เห็นแล้วเพียแต่ละคนเนี่ย ซุปเปอร์อยู่นู่นน่ะ <laughs> เนี่ยสกัดศัตรูล่วงจากฟ้าอีกแล้วกู อากาศยานน่ะมีแค่กูคนเดียวก็พอแล้วคนอื่นห้ามบิน นี่เขียนห้ามบินเว้ย
味方がやられたよ。作戦時間終了。
ดูมันสิดูมันทำ <laughs>
作戦成功。すごい、圧勝だよ。
จ้ะกูเป็นทุกอย่างให้มึงแล้ว <laughs> แม่
今回の戦闘報酬だよ。泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。